อ่าคนคนโอเคอ่าคนโอเคอันนี้เราเคลียร์ก่อน เคลียร์เรื่องของวันนี้ว่าเขาเป็นใครกันแน่ก็คือนี่คือเจ้าของช่อง ช่องโซนนี้คือน้องวีนี่ และใช่และน้องธนวัฒน์ไปแล้วหนึ่ง ผมลืมบอกน้องเลย เออ ผมก็ยังไม่ทำกันเลยนะก็ ตาจริงน้องกู แม่งเริ่มมามามาแล้วเว้ยแล้วทีเนี้ย แล้วไปคุยน้องแม่งไปแล้วหนึ่ง
ตัดให้แล้วเรียบร้อย
ตอนนี้ผมก็ต้องต้องบอกพวกน้องๆนะว่า
เอาเดินไปให้เขาเดี๋ยวเขาจะกิน
คนเนี้ยมันไม่ใช่
กันหมดหรือมั้ง หกโมงครึ่งแล้วนะ
จะไม่ด่าน้องเขา เขาไม่ผิดอะไร โอเคแต่น้องผมก็ยกตกไปแล้วหนึ่ง วินนี่แม่งเอาอะ น้องเขาเกินไปนี่
ครกหนึ่งบาท ฝาละหนึ่งบาท
โอเค แม่ชื่อมินนี่แต่ชื่อช่องม่วง ก็ไม่รู้ชื่อน้องเขาอะ มันก็แบบนี้แหละ คนที่ไม่รู้ชื่อน้องเขาก็เรียกว่ามินนี่กัน พอชื่อมันเขียนว่าวีนี่ถูกไหม แล้วไอ้ธนวัฒน์ที่มึง เนี่ยเหรอ ขอโทษน้องชายเดี๋ยวพูดผิดเดี๋ยวเออธนวัฒน์เออน้องน้องชายคือ คือผมต้องบอกก่อนนะว่า คือน้องชายคือ คือ คือ คือแบบ คือมันไม่ได้ คือน้องเขาไม่ผิดโอเคนะ แต่ธนวัฒน์ แล้วประเด็นคือน้องเขาไม่เปิดความคิดเห็นด้วย ผมก็เลยต้องมาบอกน้องคนนี้ว่าว่ามันไม่ใช่เว้ย ผมต้องแก้สถานการณ์ดังเพื่อนแหละโอ้ย ปั่นปวดทั้งทีวันนี้ สงสัยผมคงต้องบอกผลแล้วทางวันแล้วอ่ะ ถ้าคนถ้าขอตัวก่อนนะคุณบ๊ายบาย